ก็คลิปนี้เดี๋ยวมาต่อกันจากคลิปที่แล้วนะครับ กับการแก้ไขปัญหา ล้อหลังฝืดล้อหลังหนืดของ ฮอนด้า ซูมเมอร์ รหัส X นะครับ ตอนนี้เราก็ได้อะไหล่มาแล้วนะ ที่เราจะเปลี่ยนวันนี้ก็คือชุดคลัตช์หลังครับ ชุดใหญ่เลยทั้งชุด ทดแทนชุดที่ผมถืออยู่เมื่อกี้ ซึ่งตรงนี้มันสร้างปัญหาทำให้ล้อหลังล็อกนะครับ จากลูกปืนด้านในมันชำรุด แล้วก็น็อตล็อกชามสไลด์มันหลุดด้วย ทำให้ล้อหลังมันหนืด ล้อหลังมันฝืด เดี๋ยวพามาติดตั้งชุดคลัตช์หลังนะครับของ ซูมเมอร์ รหัส X นะครับที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะชุดนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นชุดใหญ่ครับ ได้ทั้งคลัตช์ ได้ทั้งได้ทั้งชามสไลด์หลัง ก่อนใส่ก็ตรวจสอบสภาพ เช็ค เช็คนิดนึง เช็คเพื่อความชัวร์ครับ สายพานเราตรวจสอบตรวจเช็คแล้ว เราคิดว่าตัวเดิมน่าจะใช้ได้อยู่ เราก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ ประเมินจากสายตาแล้วสายพานน่าจะยังใช้งานได้อีกอีกนานอยู่ครับ การติดตั้งสายพานเข้าไปเนี่ยก็ต้องบีบ บีบชามสไลด์แล้วก็กด กดมันเข้ามาเพื่อให้ที่หน้าสัมผัสมันเปิด เราถึงจะใส่สายพานได้นะ ไม่งั้นสายพานมันไม่เข้าร่องครับ ใช้แรงเยอะอยู่ครับ ในการบีบ เพื่อจะติดตั้งสายพาน อันนี้คือใส่แค่ประคองไว้ก่อนนะ ไม่ให้มันหลุดออกจากร่อง ต่อมาจะเป็นการใส่ชามหน้าครับ ก่อนใส่ก็ตรวจเช็คดูครับ เช็คพวกเม็ด พวกบูท เช็คว่าเม็ดมันสึกหรือเปล่า บูทมันหลวมหรือเปล่า ถ้าหากว่าบูทดี เม็ดดีก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะ แต่บางตัวเนี่ยรื้อมาเม็ดแตกเม็ดบินก็มีนะ บาง บางรุ่นบางคันนะ แต่ของคันนี้ไม่ ไม่เท่าไรครับ
เชิญ
ยังสามารถใช้ของเดิม ติดรถได้อยู่ นี่ครับขั้นตอนเนี่ยการ ที่เราจะบีบสายพานให้เข้ากับร่องได้เนี่ยเราต้องหาอะไรมาช่วย ทุ่นแรงครับ
แกะเอาอะ
บีบชามสไลด์หลังให้มัน มันอ้าครับสายพานจะได้ลงร่อง ถ้าสายพานลงร่องเราก็เราจะสามารถ ดึงหลังสายพานไปเกี่ยวกับ แขนของข้อเหวี่ยงข้างซ้ายได้ครับ แต่ถ้ามันไม่ลงร่องมันจะไม่สามารถเกี่ยวเข้าแบบนี้ได้นะ ต้องทำให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ ก่อนที่จะใส่ตัวชามชามหน้านอก เทคนิคการใส่ชามหน้าตัวนอกครับเราต้องใส่ให้มันเข้าร่องนะครับเข้าร่องกับ ร่องของสายไอ้ฝา ร่องของไอ้ ชามหน้านอก กับร่องของเพลาข้อเหวี่ยง ต้องแมทกันครับถ้าไม่แมทกันมันจะค้ำ พอค้ำเราเวลาเราขันน็อตเข้าไปเนี่ยเกลียวมันจะล้มครับ คือพยายามสังเกต ตัวร่องทั้งสองตัวนี้นะ แล้วก่อนที่เราจะขันน็อต ลื่นปื๊ดครับลื่นปื๊ด ขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวจะติดตั้ง เฟืองสตาร์ทครับหรือว่า solenoid start ตัว solenoid start เนี่ยก็มันทำหน้าที่ ส่งถ่ายกำลังระหว่าง มอเตอร์สตาร์ท ไปหาเพลาข้อเหวี่ยงเพื่อทำให้รถสตาร์ทติดนะครับ เวลาเรากดสตาร์ทมือเนี่ย solenoid start มันจะผลักตัวออกมาแล้วก็ไปไปหมุนพาเพลาข้อเหวี่ยงให้หมุน พอข้อเหวี่ยงหมุนรถสตาร์ทติด solenoid start มันจะเด้งกลับเข้าที่เดิม มันจะเด้งออกก็ต่อเมื่อเรากดมอเตอร์สตาร์ทนะครับ หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของตัว solenoid start เนี่ย ด้านในมันจะมีบูชตัวหนึ่งครับที่ฝังอยู่ในแข้งแข้งเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับบูช ของคันนี้มันหลุดครับ หลุดออกมาเราก็พยายามจับประคองมันเข้าไป ใส่ยากครับ ถอดบูชออกมาแล้วใส่บูชไปก่อน ตามด้วย ตัว solenoid start พยายามเล็งร่องให้ดีครับ อย่าให้มันหลุดออกจากร่อง เสร็จแล้วก็ค่อยใส่ ฝาครอบครับ ฝาครอบ solenoid start ตัวเนี้ยฝาครอบมันน่าจะ สึกครับ มันเลยโยกขึ้นโยกลงได้ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาช่วย รั้งไม่ให้มันโยกขึ้นโยกลง ถ้ามันโยกขึ้นโยกลงเนี่ยเวลาทำงานเนี่ย มันจะมันจะไปสีกันกับ เฟืองของ เพลาข้อเหวี่ยงครับ ต้องหาอะไรมัน แหย่รั้งมันไว้ ตรงนี้ผมใช้ไม้จิ้มฟันนะ มันจะมีช่องว่างเล็กๆ เอาไม้จิ้มฟันแหย่เข้าไป เพื่อค้ำไว้ไม่ให้ ฝาครอบมันโยก ขึ้นโยกลง เสร็จแล้วเราถึงจะใส่ ฝาครอบสายพานครับ ฝาครอบสายพานนี่ก็จะมันก็จะไปช่วยค้ำ ฝาครอบ solenoid start อีกทีหนึ่ง ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง มันก็จะไม่ไม่ดิ้น ขึ้นลงแล้วครับ เพราะว่าฝาครอบสายพานมันช่วยช่วยรั้งไว้ แต่ถ้าผมไม่เอาไม้จิ้มฟันไปแย่ไว้เหมือนเมื่อกี้นะ มันมีความเป็นไปได้สูงที่ว่า ฝาครอบมัน ฝาครอบ solenoid เนี่ยมันจะย้อยลงมา พอมันย้อยลงมามันจะเกิดปัญหาตอนที่เราใช้งานครับ แต่ของคันนี้ไม่เป็นแล้ว เพราะว่าผมค้ำไปแล้วครับ สังเกตคันไหนที่สตาร์ทแล้วมันดังจิ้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 งนะครับ นั่นแหละครับ ดังดังตลอดเวลาหลังจากที่เราสตาร์ทรถนะนะแสดงว่า เจ้าตัว solenoid start ของเรามันย้อยลงมาครับ แล้วก็ไปสีกันกับ เฟืองของเพลาข้อเหวี่ยง ต้องถอดมาแก้แบบนี้นะ แก้ไขโดยการหาอะไรไปค้ำมันไว้ก่อน ก่อนจะใส่ฝาครอบสายพาน เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับ มาแชร์กัน ของกันเนี้ย ขาสตาร์ทใช้ไม่ได้ครับ กลไกสตาร์ทขาก็ ชำรุดแล้ว ก็ใส่ประมาณนี้เดี๋ยว กดสตาร์ท test เลยนะ การแบบนี้ก็คือว่า แบตเตอรี่หมดครับ แบตเตอรี่หมด เนื่องจากว่ารถจอดนานครับ จอด กับทางเราก็ สามวัน
เขาลุ้นให้ดูจับเวลาแบบขับไปแล้วมันเหมือนเป็นเสียงโซ่แต่ทั้งทั้งที่ดึงโซ่
รออะไหล่ จอดที่บ้านลูกค้าไม่รู้จอดกี่วันครับ
แล้วมันเป็นเสียงเหมือนมีอะไรแบบเหมือนมีอะไรแบบ
สตาร์ทได้ทีเดียว จบเกมนะครับแบตเตอรี่
ได้ยินเสียง
เดี๋ยวต้องถอดแบตเตอรี่ออกมา
แต่ตอนที่ดึงสูบแล้วต้องเปลี่ยนสเตอร์
ทำการ
เติม
ชาร์จก่อนครับ
กี่บาท
ของเทียมสี่ร้อยของไทยห้าร้อย
รถนี้น่าจะจอด หลายวันกันครับกว่าจะมาถึงมือเรา แบตเตอรี่มันก็ ไฟไฟในตัวแบตก็เลยลดลงไปเรื่อยๆครับ แล้วไม่รู้ระหว่างที่อยู่กับลูกค้าไม่รู้ลูกค้าสตาร์ทไปกี่ครั้งด้วย
สั่งระยะทางมะนาว
ขับได้อยู่แต่มันจะดังไม่เป็นไรหรอก
แล้วแบบแล้วมันเป็นแล้วมันเป็นกับอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวผมจะเอา
โซ่สเตอร์ โซ่กับสเตอร์
แบตลูกที่ติดรถมาไปชาร์จแล้วก็
นั่นแหละถ้าอยากให้เงียบก็ต้องเปลี่ยน
เรามีแบตสำรองอยู่เดี๋ยวแบตสำรองของเรามาใช้มาใส่สตาร์ท
ไปทำไมไม่ไป ขอปกติเย็น
ก็คลิปนี้ผมเอามาให้ชมเป็นแนวทางครับ สำหรับเพื่อนที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วเจอปัญหาคล้ายๆเราก็ ดูคลิปเราเป็นแนวทางได้ครับ จะพยายามอัปเดต การซ่อม ให้ชมเรื่อยๆครับถ้ามีเวลา นี่ครับแบต แบตลูกนี้ก็ ต้องไปสำรองไฟก่อน ไปชาร์จก่อน ระหว่างที่รอไฟชาร์จเดี๋ยวผมจะเอาแบต สำรองที่ผมมีอยู่เอามาใส่คันนี้แล้วก็สตาร์ท ให้ชมกันนะครับ นี่ครับแบตสำรองของเราครับ จะรอนั่งรอชาร์จแบตมันก็นานครับ ชาร์จแบตก็ อย่างเร็วก็สิบนาที มีสิบถึงสามสิบนาทีครับ ถ้าแบตดี ถ้าแบตยังอยู่ในสภาพไม่ดีก็อาจจะชาร์จเป็นชั่วโมง ขอเวลาใส่แบตเตอรี่สักครู่นะครับ รู้สึกว่าคันนี้ น็อต แบตน็อตแบตตัวผู้ครับมันสั้นครับ เวลาเราไปเอาไปขันเข้าในตัวรถเนี่ย เกลียวมันถึงตัวเมียมันเลยใส่ยาก น็อตตัวผู้มันสั้น ไม่อยากจะเข้า เดี๋ยวมันมีวิธีการแก้ไขปัญหาอยู่ เดี๋ยวน็อตตัวผู้มันสั้นนะครับ พอเราไปเจอสายไฟมันยิ่งทำให้ระยะห่างกับตัวเมียยิ่งมากขึ้น เราจะแก้ไขปัญหาโดยการ หากระดาษมามาค้ำน็อตตัวเมียไว้ ให้ให้ตัวเมียมันลอยขึ้นมาครับ ให้น็อตตัวเมียมันลอยขึ้นมา ก่อนที่เราจะไปติดตั้งใส่ตัวรถ เมื่อกี้คิดว่ามันจะพอดีกันครับ แต่พอไปใส่แล้วมัน ระยะห่าง กันเยอะครับ เนี่ยตัวเมียมันสั้นมากครับ เข้าไม่ถึงตัวเฮ้ยตัวผู้มันสั้นมันไม่เข้าไปถึงตัวเมีย เลยเอากระดาษมาลอง ลองน็อตตัวเมียให้มันลอยขึ้น เวลาคันน็อตมันจะได้คันง่ายๆครับ ยัดกระดาษเข้าไปครับ แบบนี้ครับ ได้แบบนี้แล้วก็ค่อยไปคันน็อตใส่ในตัวรถ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอหยุดคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ